สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 นะคะ เราจะมาทำเลขหน้าที่ 123 นะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ จากภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 123 กันนะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบ จากภาพที่กำหนดให้ พร้อมทั้งแสดงวิธีการหาคำตอบนะคะ ปกติที่เราเคยทำก็จะมีโจทย์มาให้เรา แต่วันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่มีแต่ภาพให้เรา แล้วให้เราดูจากภาพนำภาพนี้ไปแต่งเป็นโจทย์ปัญหาการลบ นะคะ เดี๋ยวเราดูเลยภาพนี้เป็นภาพของแครอทใช่ไหมคะ มีแครอท อยู่นักเรียนลองนับสิคะ มีอยู่3แถวแถวละเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ10หัว นะคะ ทั้งหมด3แถว แถวนี้ก็1 10 2 10 30แปลว่ามีแครอททั้งหมดนี้30หัวนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะเขาจะมีจุดๆๆๆแล้วมีลูกศรเอาออกไปกี่หัวคะ เอาออกไปทั้งหมด10หัว ใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นภาพแล้วเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบ ได้อย่างไรดี ลองคิดสิคะ สร้างง่ายๆนะคะ คิดได้ไหม เดี๋ยวคุณครูจะ ทำให้ดูตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ เมื่อมีภาพแครอทเราก็จะบอกว่าเป็นแม่ค้ากันแล้วกันนะคะ สร้างโจทย์คือ เอาแม่ค้า แม่ค้ามีแครอทดีไหมคะ นักเรียนก็เขียนตรงนี้เลยว่าแม่ค้ามีแครอท เขียนตรงนี้เลยนะคะ สร้างโจทย์ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว นิดนึงเขียนตรงนี้ว่าแม่ค้า แม่ค้า มี แครอท แม่ค้ามีแครอทเท่าไหร่คะทั้งหมดแม่ค้ามีแครอท30หัวใช่ไหมคะแม่ค้ามีแครอท30หัว โจทย์กำหนดว่าแม่ค้ามีแครอท30หัว แล้วอะไรอีกคะที่เอาออกไปเอาขายไปนะคะ แม่ค้ามีแครอท30หัวขายไป ขายไปกี่หัวคะ ดูจากภาพขายไป10หัว นะคะขายไป10หัว ถามว่าอะไรคะแม่ค้าเหลือแครอทกี่หัว ตรงนี้เป็นคำถามเลยนะคะว่าแม่ค้า เหลือ หอรอเอือเหลือ แม่ค้าเหลือแครอท กี่หัว อันนี้คือโจทย์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ ได้แล้วนะคะจากภาพ ตรงกับภาพไหมคะแม่ค้ามีแครอท30หัวขายไป10หัวแม่ค้าเหลือแครอทกี่หัว วางแผนแก้โจทย์ปัญหา เหมือนที่เราเคยทำมานะคะ เหมือนที่เราเคยทำมา เรียนดูจะวางแผนยังไงดี แครอททั้งหมด30หัว เราก็จะลากแครอททั้งหมดไปก่อน30หัวดู แครอททั้งหมด นะคะ ลากมาเลย30หัว ตรงนี้คือแครอททั้งหมด30นะคะ ตรงนี้คือแครอททั้งหมด30หัว เขียนไปว่า30หัว เดี๋ยวนะคะแครอททั้งหมดตรงนี้คือ30หัว30เด็กๆก็เขียนไปว่า30หัวทั้งหมดเลยนะคะ30หัว แล้วแม่ค้าขายไปกี่หัวคะ แม่ค้าขายไป เท่าไหร่คะ ขายไป10หัวเอาตรงนี้ก็แล้วกันคุณครูตัดตรงนี้เลยนะคะแม่ค้าขายไปตรงนี้ไป10หัว ตรงนี้คือที่แม่ค้าขายไป ดูนะคะคุณครูขีดตรงนี้ไว้ว่าเนี่ยคือแม่ค้าขายไปแล้ว10หัว ถามว่าที่เหลือตรงเนี้ยจะเหลือกี่หัว ที่เหลืออยู่นะคะ การแก้ปัญหา นักเรียนมาดู ถ้าขายไปแล้ว10หัวคุณครูลืมเขียนตรงนี้ไปตรงนี้ว่าคือ10หัวนะคะ ตรงนี้เขียนนี้ว่า10หัว ที่ขายไปแล้วนะคะ ตรงนี้คือ10หัว มาดูการแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหาเด็กๆก็ดูก่อนว่า ถ้าแก้โจทย์ปัญหาประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ จะเป็นวิธีอะไรคะ มี30ขายไป10ก็ต้องเป็นการลบใช่ไหมคะเพราะนั้นเด็กๆอย่าลืมเขียนตรงนี้ด้วยว่าประโยคสัญลักษณ์ นะคะตรงนี้เราต้องเขียนเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ คืออะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์คือ มีแครอททั้งหมด30หัวก็สัญลักษณ์ก็คือ30ขายไปก็คือวิธีลบ30ลบเท่าไหร่คะ ขายไป10หัวก็ลบ10ใช่ไหมคะเท่ากับอย่าลืมเขียนเท่ากับ เท่าไรนะคะตรงนี้ทำเป็นช่องสี่เหลี่ยม ตรงนี้ทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ขึ้นอะไรคะจำได้ไหมที่เคยเขียนเหมือนเดิม ต้องเขียนว่าวิธี ทำ วิธีทำ พอวิธีทำแล้วเด็กๆก็เริ่มอะไรคะ นำโจทย์ที่กำหนดให้มาเขียนเลยจำได้ไหม ตรงนี้เราเขียนว่าแม่ค้ามีแครอท30หัวคุณครูเขียนให้นิดนึงนะคะแม่ค้า มี แครอท30เอามาตรงนี้นะคะ30หัว เสร็จแล้วบรรทัดต่อไปก็คือขายไป10หัวเด็กๆเขียนเองขายไป10หัว นะคะเขียนเองนะคะ แล้วก็วิธีอะไรอย่าลืมใส่เครื่องหมายอย่าลืมขีดเส้นใต้ที่ครูเคยบอกนะคะ เสร็จแล้ว ให้ครูเขียนให้ไหมเด็กๆจำได้ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนเองนะ เสร็จแล้วก็เขียนว่าแม่ค้าเหลือ กี่หัวตอบมาตอบนะคะทำเองแล้วข้างล่างก็ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะเด็กๆเมื่อได้คำตอบตรงนี้ นะคะเดี๋ยวครูทำช่องสี่เหลี่ยมไว้ ตรงนี้คำตอบที่ได้ที่หนูได้มาที่หนูลบ ที่เอา30ลบ10แล้วนะคะ คำตอบที่หนูได้มา ตรงนี้ต้องทำไมคะ ต้องทำไมคะน้อยกว่านะคะตรงนี้คำตอบที่หนูได้คือต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่าเท่าไหร่น้อยกว่า30คือแครอทที่มีครั้งแรกต้องน้อยกว่าเพราะว่าเป็นวิธีลบนะคะ ต้องน้อยกว่า30แล้วข้างล่างหนูก็เขียนเองนะคะดังนั้นคำตอบที่ได้ที่หนูได้ตรงเนี้ยที่ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ให้เด็กเขียนเองนะคะตรงนี้ คุณครูทำให้ดูตัวอย่างแค่นี้ที่เหลือให้เด็กไปเติมและหาคำตอบให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งลงในอัลบั้มให้คุณครูเช่นเคยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ